สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้เลิกงานนะครับอ่าก็ มาหาทีมงานอีกเช่นเดิมนะครับ อ่าส่งรูปไปให้ผมอีกแล้วครับพี่น้องครับ ส่งไม่พอโทรไปเยอะอีกต่างหากนะครับว่าอาจารย์นะครับจัดอีกแล้ววันนี้สองแต้มแบบแป๊บเดียวเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มันก็ต้องทรมานผู้ชมมาผู้ ดูนะครับผมก็เลยมานะครับนะ ก็ ก่อนอื่นก็วันนี้ก็ได้รับทราบข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็ถือว่า ต้องอขอแสดงความเสียใจนะครับกับ ผู้ที่เสียชีวิตไปก็คือทีมงานพวกนกเขาเราเนี่ยแหละครับก็จะมีท่านหนึ่งที่เสียชีวิตวันนี้นะครับนะครับเพิ่งเพิ่งรู้ข่าวว่า มีการ เสียชีวิตของทีมงานนกเขาเรานะครับก็คือกับ เป็นสายที่ต่อสายไฟนะครับไฟฟ้าแรงสูงนะครับนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีก ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ต้องให้ safe ต้องระมัดระวังนะครับผมเนาะนี่แหละครับผมก็ อาจารย์แหลมนะครับผมอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงอาจารย์แหลมได้ยินข่าวแล้ว
โอ้
น่ากลัวไหมแบบนี้
มันก็น่ากลัวอยู่นะ
ครับเนาะน่ากลัวเนาะเพราะว่าเล่นกับไฟนี่ก็ก็ต้องต้อง safe ให้ดีนะครับพี่น้องครับสำหรับ
แม่นครับ
ผมก็คุยกับอาจารย์ที่เป็น ช่างไฟอยู่นะครับว่าโอ้โหมันอันตรายมากมันเสี่ยง
แม่นไฟฟ้าแรงสูงเนาะ
นะครับ ครับไฟฟ้าแรงสูงนี่เป็นเป็นแบบ
แต่ขนาด
ไม่ใช่ไฟสองร้อยเหมือนไฟบ้าน
หมอไอ้ไฟสามเฟสเนาะ
นะครับ ครับเป็นไฟที่ ท่านบอกว่าถ้าเกิดไปใส่จุดนั้นก็คือ ไฟเป็นหมื่นครับ
ครับ
ไม่ใช่ไฟสองร้อยนะครับหลักหมื่นนะครับ
แม่นไฟแบบคนนั้นเนาะ
อ่า ครับหลักหมื่นแล้วทีนี้มันเผื่อมันช็อตกันอีกทีนี้มัน spark ช่วงมันช็อตนะอาจารย์แหลมช่างไฟบอกว่ามันเป็นแสนเลยครับผมอ่ามันไม่สองร้อยแล้วทีนี้มันเป็นแสนนะคิดดูครับ
ครับแม่น
อ่า
จะไปอยากจะไปอยากได้เป็นเสาเสียงมัน หาต้นต้นไม้เขาก็เอาไปยัง
<laughs> อ่าครับแต่ว่าบางทีก็ต้องเห็นใจบางบางทีท่านอยู่ใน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 ตัวเมืองเนาะ
ครับแม่น
อ่าแต่ว่าต้อง safe ครับพี่น้องครับ
เสียบมัน
ผมผมผมก็ได้คุยกับอ่า
ถุงมืออย่างดีหมดแล้ว
ครับได้คุยกับอ่าทีมงานที่ต่อสายไฟอยู่นะว่า ผมว่า safe เนี่ยผมว่ามันดีอยู่หรอก safe ที่ ที่ทีมงานที่ต่อนกทำนะครับแต่ว่าผมดูแล้วแบบรองเท้าอย่างเงี้ย มันก็มีปัจจัย
แม่น
นะครับมันก็จะกลายแบบว่าจากหนักกลายเป็นเบาได้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นแม่น
อย่างเช่นถุงรองเท้านี่ต้องคือถ้าใส่แต่แบบเรานี่จบเลยไม่ได้
แม่นครับ
นะครับถามถามช่างไฟแล้ว
วันนี้ยิ่งฝนตกแห้งอันตราย ถ้าตอนหน้าฝนนี่
ครับ
แห้งอันตรายกว่า
ครับ
มันพื้นมันเปียกเนาะ
ครับ
บ่มันต้องหาใส่
แล้วก็ผมว่าผมดูแต่ละท่านก็คือถุงมือไม่มี ต้องมีถุงมือที่แบบว่า safe ด้วยเนาะมันจะมีถุงมือที่ที่กันไฟด้วย
ครับ แมน แมนอันนี้เฮียมือเขาออกเนาะ
ครับ ครับ
มันออกก็เป็นน้ำไปแล้วเนาะเฮียมือ
อ่าอย่าว่าไม่สำคัญนะครับผมว่ามันสำคัญเพราะว่าการ safety เนาะคำว่า safety นี่คือเราต้อง
แมน แมน
safe ทุกอย่าง ไม่ให้เกิดนะครับแม้แต่นิดเดียวก็ยังคือไม่อยากให้เกิดนะครับ
แมน แมนครับ
นะฉะนั้นแล้วท่านที่ต่อสายไฟก็ ฝากโดยเฉพาะมือใหม่เช่นใหม่ต้องระมัดระวังให้มาก
ระมัดระวัง แมนครับเสียบที่คลองแล้ว
นะครับผมต้อง ครับต้อง safe ให้ให้ดีที่สุดครับอ่าดีไม่ดีต้องใส่ชุดนิรภัยเยอะด้วยยิ่งดีเลยผมว่านะไม่ไม่จำเป็นต้อง
แมน
ว่าใส่ถุงเท้าก็โอเคไอ้ใส่รองเท้าก็โอเคแล้วใส่ถุงมือถ้าเป็นไปได้คือถ้ามีชุดที่แบบว่าคือใส่เลยผมว่านะ
แมนแมนแมน แมนครับ
นะครับนั่นแหละคือเรา safety เนาะคำว่า safety คือต้องต้องดีที่สุดนะครับต้องต้อง safe ร้อยอ่ะนะครับ
แมนแมน
อ่าเห็นว่าคนหนึ่งก็เสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็สองอ่าสองคนน่าจะแหลมอีกคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็เห็นว่า ไม่ครึ่งครึ่งตัว
อืม
นะครับ อ่า
จังเลยตัว
โหดอยู่นะนี่ครับนี่ก็ วันนี้ไปยังไงมายังไงไปดีนะครับ
นี่ไปร้อยร้อยเข้าหนึ่ง
ฮะ
ไปร้อยเข้าหนึ่ง
โอ้โหไปร้อยนะครับไปร้อยแล้วก็ส่งแล้วได้กี่ตัวนะ
สองกับสอง
ได้สองอีกแล้วอ่า
สองแล้วมั่นใจตัวหนึ่งมันมันเข่าว่าคู่มันมีแต่บักเสียงหน่อย้คู่
โอ
แต่ว่า ไปบ่ายเพิ่งได้เขียบดักแต่ว่ากะทีเดียอาจารย์ทีอยู่ทีอยู่
อ่า
เพราะว่า
ไปได้มาอีกสองตัว
แมนครับสองตัว
กับตัวไหนเอาตัวไหนไปวันนี้
เอาเสียงเล็กครับเสียงเล็ก
เสียงเล็กเจ้าเป็ดฟื้นหรือยังเจ้าเป็ดวันนั้น
ครับ ถ้าเพชรฟื้นตะโดดแล้ว
ครับปีกแตกเลยนะพี่น้องครับผมดูวันนั้นคือ
ผมเอาออก แมน
ผมเห็นนะวันนั้นแหละผมเห็นเลยที่อาจารย์แหลมเนี่ย ผมเห็นปุ๊บนี่ผมผมผมไม่กล้าบอกอาจารย์แหลมวันนั้นก็คือปลอบใจอาจารย์แหลมว่า ขันอยู่แต่รู้ในใจว่า
หูอยู่ ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบครับถ้าขันก็คือขันเลยถ้าไม่ขันคือผมว่า
มัดหมื่นแล้ว
เกือบทั้งวันนะครับ
ครับ
นั่นแหละคือประเด็นมันเลยแต่ว่าแบบ
ทั้งวันเหรอไป
ฮะ
การซ้ำทั้งวันเหรอเพราะ
เกือบทั้งวันเนาะมาขันช่วงเย็นครับ
แมน มาขันส่ง
หลังจากที่มันแบบปรับสภาพได้แล้ว
แรง แมนครับ
นะปีกแตกแบบเลือดหยดเลยนะติ๋งๆเลยนะครับวันนั้นนะ
แมนแมน ติด ติดนั่นเลยเหรอ
ครับติดตรงตัว
แมนตรงตัวก็มันบองใส่กระโปรงน้ำมัน
ครับ โอ้โห
เปียกหมดเลย
ครับนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละครับนกผมบอกแล้วว่ามันต้องได้ฝึกครับพี่น้องครับมันต้องได้ฝึกเดินทางถ้าไปต่อแบบไหนคือต้องฝึกอยู่แล้วนะครับ
แดงนี่คือ กับผมจะเนี่ยเสียบแล้ว
อ่า
แนวมัดไปอย่างดีไปแล้ว
รู้แล้วใช่ไหม
แมนมัดไว้
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวนะ
บ่อยบ่
<laughs> นะครับ
ผิดพลาด
เอาไหนล่ะไหนล่ะพามาดูหน่อย
ครับไม่ตรงร่วม
อ่า พามาดูโอ้เอา แล้วพวกที่อยู่ตรงนี้สองสามตัวไปไหน
เพิ่นมาเอาไปเมื่อวานก่อนผมก็ใหญ่ใส่ตุ่มเลย
อ๋อมีทีมงานมาแบ่งเออมีทีมงานพ่อควรเนาะมาแบ่งเนาะ
ตัว ครับ แมนแมนครับ
ครับมาจากในเมือง
ครับในเมือง
เอาไปกี่ตัว
เอาไปสองครับ
ไปสองตัว
ครับสองตัว
ก็เลยเอานกที่อยู่ในนี้ย้ายเข้าแล้ว
แมนแมนใหญ่เขาแล้วครับ
อ่าพวกนี้คือมาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆ
แมนมาใหม่สดๆนั่นหลักฐาน
อื
ติดพเนียดดิน
ม ครับได้อีกสองตัวนึกว่าได้คอนอ่านึกว่าแพ็คคู่เหมือนพ่อบัตรไม่ใช่เนาะ
บอบอครับ
อ่า
คือในตัวนี้อยู่นี่แล้วก็ย้ายไปอีก
ครับ
คนละฟังก็ไม่ได้
อืมเห็นว่าต่อไม่ถึงชั่วโมงเหรออาจารย์แหลม
นกตัว บอบอครับชั่วโมงเลยสองตัวเลยครับ
ชั่วโมงเดียวสองตัว
แมนครับชั่วโมงเดียวเลยสองตัวเลย
โอ้โห แสดงว่าคึกจัด
ครับคือจัง
อ่า ในหลักทีนี้
เนี่ยบอกตัวแรกได้ตัวแรกเลย บอก
สีอะไร
ขาแดงขาแดงครับนี่เลยบอกเที่ยวว่าอาจารย์เป็นสิวคืออย่างเดียวผมก็เอาเนี่ยไปจะเอา
อ๋ออ่าอ่าโอเคครับวันนี้นี่แหละเรื่องหลักเลยก็คือมาดูนกป่านะครับผมนกป่าก็มีเหมือนกันนะครับพี่น้องครับอ่านี่แหละอ่า
ครับครับ ผม นั่นแหละ ห้อยผม เข้าผมออกนอกนั่น
ที่ที่ผมอยากมานี่แหละว่า นกป่าก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมาก
ครับมีมี
มันก็จะเป็นเหมือนกันครับเป็นอยู่นะครับอ่าแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตมันจะเป็นเล็กๆครับเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมา
ครับ ครับ ครับครับ แมนแมน
เหมือนหัวสิวแข็งๆนี่แหละพี่น้องครับ
แมนแมน
อ่าแต่พวกนี้มันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าตัวนี้เห็นอาจารย์แหลมว่ามันเป็นหนัก
ครับมันเป็นแข็งแข็งผมเลยผมเลยเอาเอาไปเข็มไปเยาะเพราะจะบีบอกว่าบ่บ่บ่ออกบ่มี
เนาะ ครับ ฮะไม่มีหัวเลยอาจารย์
บ่บ่มีหัวมีแต่น้ำ
อืมไม่มีหัวสิวมีแต่น้ำ
บ่ แมนครับมีแต่น้ำเลียดออกบ้านอะไรคนแล้วบ่
อืม ก็เลยไม่บีบต่อ
แมนคนแล้วของใส่เลย
นี่แหละนะจับมาดูหน่อยทีนี้นะครับวันนี้มาวิเคราะห์เลยนะพี่น้องครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือไม่มั่นใจ
นี่นี่นี่ตัวนี้
ทำไมไม่มั่นใจ
มันเขาบ่คู่ไหมอาจารย์ มันเขาไม่ได้ยิน
เข้าไม่คู
แมนมันจะเสียงบัก
อ่า
เสียงหน่อยคู่
ครับ
แล้วก็ผมนั่งก็ได้ยินเสียงคนเดียวตีปั้วหลด
อืม ครับก็
ก็ดินมาปั๊บปั๊บเลย
มันก็เป็นไปได้หมดแหละครับจะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ได้ต้องต้องดูครับนี่แหละนกเข้ามืดนี่บอกยากเหลือเกิน
ครับ แมนว่าเบิ่งเลยว่า
นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็นกถือว่านกตัวเมียกำลังคึก
ต้องว่า แมนต้องหลายๆไม่ต้องหลายๆอาจารย์ว่าเบิ่งตัวมีตัวเมียมันเบิ่งทีเดียววะ
ครับ นกตัวเมียมันคึกด้วยช่วงนี้ถ้านกตัวเมียมันคึกมันจะเหยียบอยู่แล้วครับนกบางทีมันมันหลง
ครับครับ
นะครับมันหลงแบบอ่านึกว่า
แมนครับ
อ่าผัวตัวเองนะครับมันบางทีมันก็ นั่นนะครับโอ
อ่ะเรามามาสำรวจด้วย
้จับง่ายๆเลยนะครับ วันนี้อ่า
มาเดี๋ยวเวลาเขาจับกับห้องอุ้ห้องอีก
ตัวนี้คือตัวที่
ตัวแรกครับ ตัวที่
อันนี้ตัวผู้แน่นอน
แม่ครับตัวผู้แน่นอน
เสียงอะไรนี่อาจารย์ตัวนี้
ตัวที่ใช้งานกลางเลยครับ
อืมครับ
พอได้ยินเสียงมันเห็ดใส่บัก เสียงหน่อย
อ๋อ
พอมันเห็ดใส่ซ้ำต้นทำเฮี้ยนใหญ่เนี่ยแหละผมก็ลอยๆไปข้างๆผมก็ไปใส่ทางข้างๆเลย
ครับ ครับโอ้ครับเอา
น้ำ
อันนี้ตัวผู้แน่นอน
นี่นะครับตัวผู้แน่นอนตัวแรก
โอ้นี่เลยสิวอาจารย์ที่มัน
แม่นะครับ
ที่มันเออขึ้นอ๋ออาจารย์แหลมไอใช้นั้นเจาะแล้วใช่ไหมเข็ม
เจาะแมนแมนแมนเจาะนะครับ
อืม
เนี่ย
นี่นะครับพี่น้องครับมันก็มีนะครับนกป่านี่คือไม่ใช่ว่านกป่าจะไม่เป็นสิว
แมน
แต่มันไม่ได้ตาเปียกตาแฉะเป็นสิวแบบนั้น
บอบอ แมนครับอันนี้
นะครับมันจะเป็นสิวแบบหัวแข็งๆนะครับพวกนี้นะครับ
ครับ แบบอาจารย์ว่าแล้วว่ามันมันก็เศร้าเอง
ครับเดี๋ยวก็หายไปเองครับแต่ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ครับครับ ครับ
นะเดี๋ยวดูข้างในดิอาจารย์ไม่มีอะไรเนาะ
บอครับ
ปากอะไรนี่ไม่มี
คือเห็ด
นั่น
เห็ดแบบใส่กับดอกฟ้าห้องแบบปกติห้อง
อืม อาจารย์แหลมผมว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ฮะ
ดูครับดีนี่ดูเพดานครับพี่น้องครับ
โอ้เพดาน
เห็นไหมครับ
พอซิวเป็นเพดาน
ครับ อืม
ต้องเจาะ เจาะบีบอกได้บ่อาจารย์
นี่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 ครับพี่น้องครับ
ครับแมนแมน
อ่า ดูครับดูครับนกป่าก็เป็นสิว
อืม
เนาะ
แมนแมน
โอ้สิวแบบ นี้เลยนะครับ
ไม่ได้แพ้มึงปากเลยมัน
นี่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 โอ้ครับเหลืองเหลืองนี่ใช่เลยนะครับนี่เห็นก้อนไหมครับพี่น้อง
ครับครับ เห็นเห็น
เนาะ
แต่ว่าแบบนี้มันได้ง่ายอยู่
เออ ครับนี่แหละนี่แหละ อือหือ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับโอ้ย เนาะ
เพราะว่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะได้รักษากันอยู่ครับ
ครับครับ
เนาะสำหรับตัวนี้
แม่น
โอ้โห
แต่ว่า
แสดงว่ามันเกิดเป็นสิวในป่าเรียบร้อยแล้วทีนี้มันเริ่มจะหายเลยผมว่านี่แต่มันยังมีอาการอยู่
ครับครับครับ แม่นแต่ว่าถ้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 าเหยาะเหยาะบีบออกสีเศร้าอยู่
เนาะ
บีบไหลออกเลยแป๊ดออกมันสีเศร้า
อืม ครับครับครับ
ถ้าเป็นหัวขาวๆแบบนี้
นะ ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยนั่นกันอีกครั้งหนึ่ง
เอา ครับพอ
เอาเอาใส่กรงเล็กๆก่อนก็ได้จะแหลมเพื่อได้จับง่าย
ครับ
นะครับเนาะจับได้ง่ายๆ นะครับเดี๋ยวเราค่อยดูอาการอีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมัน อ่านั่นก็ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปากมันจะบาดแล้วมันจะทำให้นกนั้นเจ็บหรืออาจจะไม่กินข้าวก็ได้ นะครับถ้าเกิดมันกินข้าวมันอะไรก็ปกติก็ผมว่าไม่ต้องทำก็ได้ครับตรงนี้
ครับ ครับครับ
เอามาดูอีกตัวหนึ่งทีนี้
เนี่ยตัว
ตัวนี้สงสัย
สงสัยหาสิบหาสิบ
อ่า
นายคือมาขึ้นนกแม่แต่เนาะ
อ่า ครับมันก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับเพราะว่า
ครับ
อ่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่นกกำลัง อ่าเข้าคู่ผสมพันธุ์กัน นะครับช่วงนี้อาหารการกินก็พอมีนกก็เลย
จับกับว่าฮึกว่าหักนี่แม่
อืม
แต่ว่าขา
ครับ
นั่นดีดีว่าขา
อ่า
สำรวจมันโดดดากมัน
นะครับต้องจับสูตรโบราณก็ต้องจับตามสูตรโบราณก่อนครับพี่น้องครับ อ่าสูตรโบราณท่านบอกว่าอย่างนั้นอ๋อ
ห่างเลยที
อ่อนมากๆเลยนะครับนะ
แม่นบ่ ห้าสิบ
<laughs> ดูนิ้วทีนี้ ครับดูนิ้วครับดูนิ้ว
ถ้า
เพื่อความชัวร์โอ้แต่ว่านกตัวนี้ก็มีอายุแล้วนะครับ
ถ้าตัวเมียก็ปล่อยขึ้น
อาจารย์
ธรรมชาติ
นะ
ให้มันแพร่อีกต่อไป
ผมเฉลยเลยอาจารย์ว่า
ตัวเมีย
ต้องได้ซื้อลิปสติกให้
โอ้ มาอยู่
<laughs>
เอามาอยู่มัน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 เขาบ่ได้ยินเสียง
ครับ ครับ อ่า
ของวาอยู่มันหาสิบหาสิบ
ครับ
ปล่อยแล้ว
ครับ
คือธรรมชาติให้มันสู้ อันนี้มัน
อ่า จะปล่อยตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับปล่อยตรงนี้แหละให้มันไปเลย
เนาะ เอาจะให้ใครมาปล่อยเป็นพิเศษไหมหรือว่าปล่อยเองเลยเนาะ
บอผมนี่ละ ครับ
ครับนี่นะครับเนาะอ่า
ให้มันเป็นขยายเพาะพันธุ์
ครับผม นะครับโอ้โหไปแล้วครับพี่น้องครับ
เข้าต้องการไป ไม้ขาไปอยู่เอ
อ่า
อ ไม้ขาไปอยู่
อ๋อไอใส่เคเบิลไทไว้อยู่
ครับเมื่อตัวนั้นก็ปล่อยไปนี่ละตัวนั้นก็ปล่อยไปนี่
จะ อ่าจะได้รู้เผื่อใครต่อได้ก็คงจะเป็นนกอาจารย์แหลมที่
แมน แมนครับ
ที่ปล่อยไปนะครับอ้าวโอเคโอ้โหดูครับเตรียมมานึกว่าจะเอาทั้งทั้งทั้งป่าทั้งโคกเลยนะครับนี่ไม่ใช่เนาะครับผมเมื่อเราไม่เอาเราก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอย่างนี้แหละพี่น้องครับพวกเราจะไม่ฆ่า
แมนแมนแมน แมนนะครับแมนครับพอมันกิน แมนว่าขามัน
ครับ
เพราะว่าเขาเรียนอันนี้แล้ว
จะไม่ ครับจะไม่ฆ่าจะไม่แกงอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ดีก็ปล่อยครับพี่น้องครับ
แมนครับ ครับแมนเขา
บางทีนกที่ไม่ดีนี่ไม่ใช่ว่ามันนะนะมันบางทีมันอายุอาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
แมนครับแมนเขาคัดเขาคัดเอาแต่ของถึกของถึก
อ่า ครับ ครับครับเพราะว่ามันได้อยู่แล้วครับนกนะครับเมื่อมันไม่ดีแล้วก็เราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แมน ไอ้ตัวเมียไปขยายพอยพันธุ์
นะครับ อ่าแต่ว่าวันนี้ทีเด็ดของวันนี้คือนี่แหละครับนกป่ามันก็เป็นสิวเหมือนกัน
แมนแมนนี่ละที่เด็ดมัน
นะครับอ่าไม่ใช่ว่า ไม่เป็นสิวนะครับเนาะ
นี่ครับ
นี่แหละอ่าเดี๋ยวก็
ตัวเสียงดีบุ้ย
เสียงดีใช่ไหมอาจารย์
ครับเสียงดีเลยอาจารย์
เพราะว่าผมว่ามันจะหายแล้วแหละนกอะนะครับ
ครับ เสียงดี
อ่า
กลางกลางหมดเด้กลาง
เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับรอดูก่อนว่าจะยังไงนะครับ
ครับ เสียงเหี้ยขวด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 ใส่
อ่า
บักเป็ดเอาบักเสียงหน่อย
ครับ
บักเสียงหน่อยดึงเอา คู่คู่เง่าคู่เนี่ย
<laughs> ครับ
ขนาดบักได้เหยียบได้เหรอบุบักเป็ดเหียกโอ้บักกันเสียงหน่อยเหียกคู่สัน
ครับ ครับอ่ะโอเคครับก็ถือว่าเดี๋ยวดูอาการต่อไป
ครับแมน
ทุกอย่างที่เราต่อเนี่ยคือเป็นนกป่าเนี่ยเราได้ศึกษาทุกอย่าง
เนี่ยครับ
ครับนี่นกป่าก็เป็นนะครับนานๆนะครับจะต่อได้เห็นแบบนี้ไม่ค่อยมีเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
เนี่ย แมนมอง
ไม่ค่อยเจอนะครับที่จะเจอแบบ
ครั้งแรก ครั้งแรกเลย
ฮะ ครั้งแรกของอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลยนะครับนี่
อ่า
ที่พ่อเป็นนก นกสายผู้ หัวเต้เห็นแบบนี้
เป็นสิวแบบนี้
เป็นเป็นสิวแบบนกบ้านเฮานี่
ครับ ครับผมว่ามันน่าจะเป็นเป็นแบบเหมือน ตาเปียกตาแฉะแหละพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นสิวในเม็ดอ่าคือในคอด้วยอ่ะ
แมนแมน
นะครับแต่ว่านี่ผมว่ามันเริ่มจะหายเริ่มจะอะไรแล้ว
แต่ว่าแต่ว่านกนี่แก่อยู่
นะ ครับ
ขาแดงดีดีดี
อืมเพราะว่ามันมันเล่นมันคึกมันขันมันคูแล้วมันมันก็ปกติแล้วนกเพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันรอให้มัน
แมน
มันหายหมดนะครับเนาะอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ครับทุกอย่างในธรรมชาตินั้นเราต้องคัดสรรแล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆนานาอยู่แล้วแน่นอนสนุกสนานอยู่แล้วเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แมน แมนครับแมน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 เลยครับ
อ่าก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อยังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย
แมนครับ
นะครับพวกเราเป็นทีมงานนกเขาก็รักกันทั่วประเทศอยู่แล้วครับพี่น้องครับก็ได้ยินแล้วก็สลดใจสะเทือนใจ
ครับ ครับครับ แมนครับ
นะครับก็ฝากให้เซียนมือใหม่นั้น
ระมัดระวังเอา
save ดีๆ save ดีๆ save ดีๆเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละมีอะไรก็ให้ save นะครับจะชุดมาจาก อ่าบอกว่ามาจากต่างดาวได้ยิ่งดีครับต้อง save ให้ได้แบบ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์ต้อง save ให้ได้
แมนแมนครับ
เนาะเพื่อเอาเพื่อแบบชีวิตนะครับชีวิตมันไม่ใช่ล้อเล่นนะครับมันไม่เหมือนนกนะหลุดไปแล้วต่อเอาใหม่เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แมนครับแมนแมน
มันเกิดครั้งเดียวแล้วจบครั้งเดียวนะครับ
แมนครับ
ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมแต่แล้วผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับว่า